โอเคครับเดี๋ยวผม
แตกหนึ่งครับแตกหนึ่ง
ไว้ยี่ห้าครับ
โอเคผมก็สวัสดีกันด้วยนะผม
เดี๋ยวผมขออนุญาตตมก่อนนะครับผม
อยู่ในเกม จีที
พอดีมีปัญหาเรื่องเสียง
วี ในเซิร์ฟเวอร์ อินเซปโอ้โหมาถึงก็เอาเลยวะ เออเป็นเป็นเสื้อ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  เป็นเสื้อเป็นเสื้อ อะไรของผมวะ ผมเข้ามาแล้วครับครั้งหนึ่งแต่ว่าอืมเข้ามาแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าไฟดับจับกำลังจะเจลคนละแต่ว่าไฟดับปุ๊บ ก็เลย
ในรถไม่มี
อ่าขอว่าเจ็ดนะครับที่แอร์พอร์ตอ่า วอสิบห้าคุณเป็นสีเหลืองครับ
สองครับ
บนรถยังฮะ
ไม่มีครับไม่มี
ที่ผมกำลังไปเซ็นเตอร์พอดีรถผมจะพัง
มา เจอไหมโอ้โหรถเขาเลยละโอ้โหรถแล้ววะน่ะ ขับรถเขาแจ้เลย โอ้โหขับรถยังงี้ เออ ผมมันเล่นอย่างนี้เลยเหรอเอางี้เลยเหรอ
ปิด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 
ข้างล่างครับ
โอ้ยชนสีเหลือง เขา
เอาวอลไม้หนึ่งครับ
ไม่สองครับ
คันหนึ่งถอยไปรับปูนเคสใหม่เลยครับไม้สาม
อ่าโอเคครับผม
ตอนนึงครับ
แตกหนึ่ง
ยากเลยหนุ่มยากแล้ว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  ไม่ อ้าวเขาชนเขาชนเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ย โอเค
แตกสองครับ
ไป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 
นะครับนะครับ แตกสามครับ
รีบรีบยิงให้แตกก่อนครับเดี๋ยวเขาเหิน
เร็วเร็วเข้าขวาครับ โอ้ย
ไม่ปิดเหินไม่ปิดเหินผมปิดให้
เขาขับ แตกสี่ครับ รอเบิร์นรอเบิร์น
บอกตะโกนให้เขาลงเลยครับตะโกนบอกเขาเลย
ลงครับลงครับ ลงนะครับ
cut off เลยครับ cut off เลย
อ่าเคสนี้มันต้องยึดบัตรไหม
อะไรนะครับ
บัตรยาต้องยึดไหม
ไม่ต้องครับบัตรยาไม่ต้อง
ไม่ต้องครับไม่ต้องไม่ต้อง
ได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
โอเค
เขา เอ้า อีกแล้วครับอีกแล้ว เขาวิ่งมาใกล้ผมแล้วผมก็ยิงแล้วว่ามันตบหน้าครับ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพาเขาไปรักษา
ไม่เป็นไรใช่ไหม แค่อย่างงี้ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ไม่เป็นครับคือเขาถือว่าเขาวิ่งเข้ามาเอง
โอโอเคได้ครับ ไปเลยครับ ผมทำงานดีต่อครับ คุณน่าสนใจมือนะครับ
เอาคุณตำรวจครับโอ้ย ตำรวจทำอะไรที่หัวผมอะ
เมื่อนะครับ
คุณตำรวจทำอะไรที่หัวผมเหรอ
อ๋อ พอดีเป็นอุบัติเหตุนะครับ
ผมนี่เรียกร้องค่าเสียหายได้ไหม
<laughs> แม่มันเป็นนั่นอยู่นะครับผม
มันเป็นมาตรการทุบหัวคนเลยเหรอครับ
ถ้าในกรณี
อ่าใครกำลังไปที่คุกอะครับ
ไม่ครับมันมันเป็นอุบัติเหตุครับผมมันวิ่งเข้ามาก็เลยเป็นอย่างนั้น
ฮอนรองผบครับ
โอ้
ครับงั้นเดี๋ยวผมเข้าเมืองเลยนะ
มาตรการ ยังไงผมมันมันอุบัติเหตุผมก็ขอเรียกค่าเสียหายได้ไหม
ผมวาง
ผมก็อธิบายไปหมดแล้วไงว่าผมโดนอะไรมั่งผมโดนคุณฟาดหัวเนี่ยถ้าเป็นจุดสำคัญจริงๆหมอเขาพูดเลยนะถ้าจุดสำคัญจริงๆกะโหลกผมแตกได้เลยสมองผมจะทะลักออกมา
ไม่
คุณตำรวจคิดดูตรงนั้นมันจุดสำคัญผมไหมถ้าผมไปดักตีหัวคุณตำรวจคุณตำรวจจะเรียกค่าเสียหายผมไหมเรียก
เรียบร้อยครับ
ผมก็ต้องเรียกได้
เป็นเรื่องราวเลยนะ
หกพันหกพันพอคุณตำรวจหกพันเรื่องจบหกพัน
เดี๋ยวผมลดจำคุกให้
โอ้โหไม่เอาผมจะเอาตังค์ผม
เฮ้ยต้องเอาดิ
ไม่ไม่ไม่ผมจะเอาตังค์ไม่คุยไม่คุยผมเรียกค่าเสียหายไม่อยากเอาลดค่าจำคุกผมเอาค่าเสียหาย
คือ รองครับ คือคน
ครับผม
หกพันหกพัน
นี้เขาได้ค่าทำขวัญนะครับ
ในหน้าที่ด้วยเนี่ยคุณตำรวจเนี่ย
ทำไมต้องได้อะ
นี่เขาเขา
ผมจะไม่บอกใครเลยเนี่ยคุณตำรวจนะบอกเลย
คุณมาหาอะไรครับ นี่ในห้องสืบ
ห้าพันหกพันจบหกพันจบหกพันจบ
สืบสวนนะครับ เดี๋ยวคุยกับรองนะครับ
ใคร
คนที่ที่จับเมื่อกี้ครับที่โดนผมตบด้วย taser ครับ
แล้วครับคุณตำรวจตกลงเงินผมจะได้ไหมเนี่ย
ไม่ต้องให้เนี่ยครับ
ถ้าไม่ได้เนี่ยผมแจ้งแจ้งแจ้งคดีเลยเนี่ย
เพราะว่า รองรองเขาบอกว่า
แอร์
ก็เข้ามาเอง
ไม่ได้ครับ
พอร์ตครับแอร์
นี่แหละ
เอ้า
พอร์ตครับแอร์พอร์ต
คุณเป็นเจ้าของคดีผมจะฟังร้องทำไมเนี่ย
ไม่ครับ
เอศูนย์ศูนย์หนึ่งแอร์พอร์ตครับสองคน
จดหมายมันรองบอกไม่ต้องจ่ายครับ นี่ผมลดค่าผมลดเวลาให้โอเคไหม
ไม่เป็นไรครับ
ลดเวลาให้
ถ้างั้นผมขอเรื่องหนึ่งขอเพิ่มคดีแล้วกันไป โทษโอ้ยโทษครับโทษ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 
ตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอ
ไม่ไม่ครับพูดไม่ไม่ไม่ผมเมื่อกี้ผมเบลอร์ครับเมื่อกี้ผมสมองเบลอร์ครับขอโทษครับคุณตำรวจ
ตรงไงตรงไงพูดมาเลย
ไม่ผมโดนฟาดหัวคือผมลดลดลดเวลาก็ได้ครับ
ลดเวลาใช่ไหม คูณสอง
โทษทีนะครับคุณตำรวจเมื่อกี้แบบสมองผมมันเบลอร์ไงโดนต่อยไปโดนตีหัวไปอะไรไม่รู้
อืมมีช่างอยู่แถวนี้
<laughs> คูณสองลูกนะแล้วหลบหลบหนีนะ เป็นสามพันนะครับ
ครับ โอเคครับลดเวลาเหลือกี่วันแล้วครับ
เจอไหมครับแอร์พอร์ต
ช่างบอกว่ามีคนอยู่ข้างบนนะโหเราขึ้นนะ
กี่คนนะ
สองคนสองคน
ขึ้นไปไล่แล้วครับอีกคนนึงรออยู่ข้างล่าง
เห็นช่าง
ได้บินนะครับ
เห็นช่างบอกว่าเห็นช่างบอกนะ
คุณตำรวจครับแล้วผมจะโดนจำกี่วันแล้วครับคุณตำรวจลดให้เนี่ย
สิบนาที
เออ โอ้สิบนาทีโอ้แล้วรถผมจะโดนยึดไหม
ว่าคุณโดนยึดไปแล้วครับ
โอ้ยแต่ตังค์แล้วแต่ตังค์มาวันเนี้ย
อ่ารูบี้ขอตัว
มาดูดูบัตรหน่อย
ทำธุระส่วนตัวโอ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเบิกรถให้แป๊บนึงไหมครับใครที่อยู่ตรงกาลาดอะ
อ่าบายบาย
มาพร้อมถ่ายรูปยัง
ใครนักเรียนตำรวจคนไหนอยู่ตรง
โอ้ย ตอนนี้
หันมาหันมา
กาลาดนะครับ
สมองผมเบลอร์ครับเป็นยังไงครับคุณตำรวจ
เบิกรถให้คนนี้หน่อย
หนึ่งหันมาหันมาหันมาเนี่ย
สองห้าแอร์พอร์ตครับ
หันมาทางเดียวผมอ่ะ
เอ้ยไม่มี
คุณตำรวจเคยดูแอคชั่นแบบเวลาเขาแบบเจอคู่ต่อสู้เขาจะชูนิ้วให้แบบเนี้ยจู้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 
เขาวิ่งแอบเปล่า
หืม <laughs> อะไรนะ
มีรถหรือเปล่าล่ะ
จู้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 
ไม่มีเลยครับ
จิ้วจิ้วจิ้วเลยเหรอ
น่าจะวิ่งอยู่ในตึก
เนี่ยเวลาแบบฮีโร่เขาป
ลองหาดู
<laughs>
ล่อยแสงกับจู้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 ปล่อยแต่ผู้ร้ายอะ
ผมผมได้ผมได้เจียวนะ
ครับสิบสิบสิบวันนะครับ
วันสิบสอง
นำเกิงนำเกิง ครับท่าน อยู่ในประเทศยัง
กำลังเข้าครับ
เงินเดือนเดี๋ยวผมเข้ามาให้นะ
ได้ครับผม
ขับรถย้อนสอนเท่าไหร่นะห้าร้อยนะ
ห้าร้อย
เจอครับเจอครับเจอครับ ว่า ว่าเจ็ดนะครับ
ใครใครยังไม่ได้เงินเดือนเดี๋ยวผมเข้ามาให้นะ
ได้ท่าน
งั้นผมไม่ต้องรอใช่ไหมผม
โมงโมง
ว่าเจ็ดนะครับ
ได้ได้ยัง
ครับผม
ตรงไหนครับตรงไหนครับ
ตรงสควอตรง ล่าสุดคือล่าสุดเลยครับ
สวัสดีครับ
ดูตะคอร์ครับผมตามอยู่ครับ
ตะคอ
โอลีนเขาแก้ตอนกดรับเคสยัง
ได้แล้วนะน่าจะได้แล้วนะผม
ได้แล้วใช่ไหม
ติดตลอด โอเคครับเดี๋ยวผม
แตกหนึ่งครับแตกหนึ่ง
เข้าตะคอกันด้วยนะครับทุกคน ผมไม้สองละ
นะครับ
แตกครับล้อหนึ่งล้อขวาแตก แตกวะ
แตกสองครับ
โอเคครับ
เอาสามละสามครับ
เหลือล้อเหลือล้อเดียวนะ
เราซ้ายหน้าครับ
เดี๋ยวผมไอ้คัตออฟนะ
นะครับ แตกสี่ครับ
รอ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 มาแตก
รอเลยรอเลย
แตกไหมครับ
ตำรวจครับแม่นจังครับ
ระวังนะเขาปั๊มนะ
แตกมาแล้วแตกมาแล้วครับ
อีกอีกข้างซ้ายไม่แตกเลยอ่ะ
ไม่แตกใช่เหรอ
เออไม่แตกเลย
โอ้ แตกครับแตกแล้วแตกแล้วแตกมาแล้ว ลงนะครับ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  ลงหน่อยลงหน่อยลงหน่อย
บันไดนะ
ลงครับลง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  ผมสามารถยิงตัวได้เหรอครับ
มีมีคนว่างปะครับ
รอก่อนผม
ผมจับโม่เองผมจับโม่เอง
ผมจับคุณเอง
ผมว่างครับกำลังเข้าสอนอ
ครับครับ
โอเค ผมหน่อย
ครับไม่ดีเลย
นี่โดนครับ
จับได้คนหนึ่งละ
ตำรวจก็ไม่เหมือนกันนะครับเนี่ย อ๋อตำรวจใจเย็น
จับได้ไหมอ่ะ
<laughs> จับได้จับได้ครับ
โอเคครับ
เอาสักสี่ล้อเลย
เอาเอาใหม่ ติดไหม
เดี๋ยวนะครับผม
โอเค <laughs>
มันใช้ได้แล้วครับเนี่ย
เปิดประตูละ
ฟุกครับฟุกฟุก
อ๋อฟุกเอาเอาสักสี่ล้อแล้วครับเนี่ยสี่ล้อ
จ้าจ้า
<laughs>
เลยนะ
ว่าไง
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
เรียกเรียกผมเลยนะ
นิดหน่อยครับ
ไม่มีอะไรละ จะถามว่าเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อ stream ว่าไง
ตำรวจชื่ออะไรครับเนี่ย
เชียต้าครับ
ไอ ซีพี ดี ป่ะ
โปเต้เจอกันที่สอนอเพื่อน
สรุปวันนี้เขามีคนของกลางไหม
<laughs>
ไม่มีครับมีพรุ่งนี้ น่าจะพรุ่งนี้นะ
เคสเยอะไหมครับเนี่ยคุณตำรวจ
เนี่ยเพิ่ง เพิ่งเปิดแล้วก็เอาเลยครับเนี่ย
เปิดเลยเหรอครับคดีแรกวันเลยวะครับเนี่ย
ใช่เปิดงานเลยเนี่ย
โอ้โหเอาผมแล้วนะครับเนี่ย
เพิ่งเข้าเวรเลย
แต่ผมวอหนึ่งสี่แล้วครับ ตมเรียกเกี่ยว
ขับอ้อมไหมครับ
<laughs> ลืมลืม
ขับอ้อมสักไกลเลย
พาเที่ยวพาเที่ยวการเข้าคุกเนาะ
อ่าว่าที่เอาผมอยากเข้ามานานละ
เฮ้ย จัดไป
ผมไม่เคยเที่ยวเลย
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ใช่เหรอ โอ้นัดแรกโดนล้อผมเลยอะ อย่างเกินอะ
คุณตำรวจนี่โดนอะไรอะไรบ้างครับเนี่ย กี่นาทีครับเนี่ย
ไม่นะครับ
กี่กี่กี่นาทีครับเนี่ย
อยู่ที่ว่าคุณมีของได้ไง
อ๋อ
อ่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้ผมได้ไหมอ่ะผมผมขอรับโทรศัพท์ คุยกัน
นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตค้นตัวนะครับ
ได้ครับผม
แต่คนนี้ผมไว้ห้องนี้นะ
ข้างล่างใช่ไหมครับ
ได้ครับผม
หลบหนีครับอยู่อ่าหลบหนีการจับกุมแล้วก็อยู่ในพื้นที่
หลบหนีตรง หลบหนีสองพัน สิบนาทีนะครับ
ได้ครับผมใส่วินเลยครับ
สุ่มเสี่ยงครับ
แล้วก็อยู่พื้นที่เสี่ยง
แล้วก็ปกปิดใบหน้าครับหนึ่งพันบาทไม่มีจำคุกครับ
แล้วก็ปกปิดใบหน้า
ครับผม
พื้นที่เสี่ยงนี้ผมดูกันนะครับ ครับถอดถอดด้วยครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยทำข้างล่างเลยนะผมขอรับโทรศัพท์แป๊บ
หลบหนีสองพัน
ผมเหมือนกันเลยนะครับเนี่ยสีฟ้าเหมือนกันเลย
สองพันสามสิบ เฮ้ย มันกันเลยเนี่ย
พี่น้องกันหรือเปล่า
เฮ้ย ผมทำความดีไง
อ๋อ
<laughs>
ครับผมรวมเท่าไหร่ครับเนี่ย
เราเป็นห้าพันนะครับแล้วก็จำคุกสามสิบนาที เดี๋ยวผมลดให้นะคุณให้ความมือดี
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
ขออนุญาตเตะบินนะครับ
ได้ครับผม
ปิดบังใบหน้า จำนวนเงินห้าพัน มีเข้าตัวนะครับ
เข้าแล้วครับผม
ขอดูบัตรประชาชนหน่อยดูเห็นครับ มาถ่ายรูปละ สามสองหนึ่งแชะ
เจอกันครับผม
ถ่ายรูปก่อนครับมาผมขออนุญาตเจียวนะ
ได้ครับผมเจอกันครับ
นะครับ เออนี่เดี๋ยวผมจะลดให้เหลือสิบห้าพันนะครับลดครึ่งหนึ่งเพื่อคนให้ความร่วมมือนะ
ขอบคุณครับ
เตือนครับ สวัสดีครับ สกายไลน์คนนี้ เหรอคุณ
ครับ
วันนี้ได้ถอดกุญแจมือยังครับ
ยังครับยัง
เอาครับ ผมคุยได้คุณคนตัวนะครับ หืม กัญชาสามขวด ในคดีกัญชาขวดสามขวดนะครับ รวมเป็นสองพันสี่เนาะ
สามพันสี่นะครับ
สองพันสี่ครับสามขวดสองพันสี่
ขวดละเท่าไหร่อ่ะ
ขวดละแปดร้อยครับ
โอ้โหแล้วกี่นาทีอ่ะ
สิบนาทีครับ คือตอนนี้จำคุกเป็น จำคุกทั้งหมดยี่สิบนาทีนะครับ
เหลือสิบห้าได้ไหม
ใครยิง taser
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมลดให้
ไม่ใช่ผมนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ไม่มีเหตุอะไรใช่ปะ
ไม่มีครับผม
นักเรียนตำรวจชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเอ็กต้าครับผม
ชื่ออะไรครับ
เอ็กต้าครับ
ถ้าจะเปิดนอกเมืองแม่งน่าจะต้องมีเชอรีฟว่ะ
คือ คุณโดนบิลทั้งหมดห้าพันสี่ร้อยบาทนะครับ
ตำรวจแล้วก็น้อย
ขออนุญาตจ่ายบิลนะครับ
ตำรวจยิงอย่างแม่นเลยนัดแรกโดนล้อผมแล้ว
<laughs> ฟุกครับฟุก
ซ้อมยิงปืนทุกวันเลยวะเนี่ย
ผมฟุกครับ หลบหนี
ทานทางไหนอ่ะ
ทางทางทางผมเนี่ยทางหันหน้าทางผมเนี่ยแบบแบบผมเลย ทางเนี้ย
ตอนนี้ตอนนี้
หันไปทางประตูครับหันทางประตู <laughs> ผมใส่ได้เลือกนี่ไงยังไงมาละ หนึ่งสองสามแจ๊ะ
มีนับด้วย
<laughs> ผมก็ได้เจียวนะครับ
ครับผม แล้วจะเอาผมไปลงในห้องทำคดีไปะเนี่ย
<laughs> ลงครับ
โอ้ผมโดนโกรธแล้วเนี่ย
<laughs>
ตำรวจทำไมมัน reject ง่ายจังครับ
ว่าไงนะครับ
ผมขายไปสิบคนเลย reject ติดต่อกันทั้งคนเลย
<laughs> อยู่ที่ดวงครับอย่างเงี้ย
โอ้โห
ที่ดวงละ
มันเกินไปอะบางทีอะ
<laughs> ผมกล
ก็คือผมวนขายตั้งแต่ก่อนประเทศปิดไฟตอนแรกอะ
<laughs>
วนแม่งทั่วทั่วเมืองเลยขายไม่ออกเลย
แกเจียวนะครับ
ครับผม
ทองสามขวด
มีใครได้แคปภาพ
เจอครับ
ไอ้นี่ปะ คนเมื่อกี้ อืมเหมือง
กำลังไปกำลังไป
โซนนี้เขารหัสวอลเลยนะ
อ่าผมเจอรถผู้ต้องสงสัยหนีครับผ่าไฟแดงมาเกือบหกเสาแล้ว ตอนนี้กำลังออกไฮเวย์
คนนี้ไม่เข็ดว่ะ
คูรุมะสีน้ำเงิน
เคสขายยาใช่ไหมครับ
ครับผม เปิดสคอร์แดงละ มุ่งหน้าไปทางสนามบิน ขึ้นไฮเวย์
อ่ะครับปืนลั่น
ยางแตกละ
ไฮเวย์ใช่ไหมครับตรงนี้
ครับผม ลงละ ตรงแถวสอนอ
โอเคครับผมอยู่ด้านล่าง
ผมไอ้ตั้งมาสองครับ
ปสองหน้าซ้ายแตก
โอ้ค้าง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 
หลังขวาแตก เหลือ
โอเคครับ
หลังซ้ายกับหน้าขวา เออเหลือหลังซ้ายอย่างเดียว
หน้าขวาแตก ครับ
เหลือหลังซ้าย
เคสหนึ่งมันได้กี่คันล่ะครับ
สวย
ชิงดิ เหมือนหลังจะแตกละอีกแป๊บ
ไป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 ไม่ได้แล้วไปไม่ได้แล้ว
ตามไปตามไป
ผมไปเคสใหม่ให้ผมเคสใหม่นะโอ้
แตก
ผมเคสใหม่ให้ครับ
อย่าไปชนเขานะ
ใครชนนะหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
แตกหมดแล้วคัดออฟเลย
เบียดเราเข้าเข้าข้างในเลยก็ได้
นั่นแหละ ลงจากรถ ปิดตำนานไอ้โม่งด
ข้างบนไม่เจอครับ
อ่า มันจะมีช่องให้นอนอยู่นะครับ ลองเช็คดูนะ
ช่องให้นอนเหรอครับ
ใช่ครับ
ในรถ
เดินเดินลงไปกองปูนนะครับ
รถไม่มี
ำไม่มีใช่ไหม
เป็นเฮียอะไร
ต้องไปไหนนะครับ
ที่อะไรนะครับ เดี๋ยวบอกว่าไปส่งไว้ที่สอนอนะ
ตรงไหนนะครับ
อ่า คุณเห็นตรงจุดเหินไหม
ครับผมเห็นครับ
เดินเดินมาที่จุดเหินนะครับ มองซ้ายมือครับ มันจะมีร่องครับร่องระหว่าง barrier กับปูนอ่ะเขาชอบนอนกันอยู่ตรงนั้น เมื่อวานก็จับได้ตรงนั้น เจอไหม
ไม่เจอเอาไม่ตรงนี้ไม่เจอไม่เจอครับ
อ่าโอเค ไม่มี งั้นเดี๋ยวผมเข้าไปดูใน airport นะครับ
ได้ครับได้ครับ ไม่เจอว่ะ
ตรวจสอบ airport ไม่พบผู้ต้องสงสัยครับ
อ๋อสอง
ได้ ได้ตามเส้นทางครับ
ไป center นะครับ
ลองผมซื้อรถมาละ
เออแล้วเดี๋ยวขนของกลางที่ไหนเนี่ย วันนี้
ยังไม่แจ้งเลย
โอเคครับผม
แจ้งแล้ว
ยังไม่แจ้งว่าที่ไหนไปที่ไหนอะไรอย่างงี้ แต่ส่วนใหญ่เขาจะขนไปสอนอทะเลทราย
แจ้งแล้วไปอ่านซะ
อ๋อเหรอไม่เห็น
แจ้งแล้ว
ไปอ่านทุกคนเลย
ได้ครับเริ่มนะครับ